ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้เราก็จะมาเที่ยวสวนเกษตรปลูกอะไรอะ มะพริก แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าของสวนนะคะ เขากำลังทำ ปลูกถั่วปลูกงาบ่ สวนเกษตรค่ะ Hello my friend นี่เถียงเขาก็น่าอยู่ เถียงเขาก็น่าอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ ยายอะไร ยายถอน ยายจำลอง ยายจำลอง โอ้โห คนงาม
ขอถ่ายอันนี้เด้อ ไออันที่กินได้นะมีไหม
มีอยู่ แต่มันยังไม่สุก
มันบ่สุก
ตรงพูน ไปดู
อยากเอาไปใส่ส้มตำเลยสักสองสามลูก
ได้อยู่แล้ว ได้จะได้หลาย จะได้สอง
ไม่ถึง 20 บาทเหรอ เล่มไหนเนี่ย
บ้านอะไรนะนี่
ไปดู ไปดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่า
บ้านอะไรคะคุณยาย
บ้านหนองโบ
บ้านหนองโบ พ่อโตรวยรวย
เออ รวยๆ ล่ะ
เฮ้ย รถใครวะน่ะ หนูนาบอก
ไม่ก็รอหรอก ก็รอไอ้นั่นกันไหม ก็หลบกัน
จ้า ขอบคุณค่ะ คุณยาย กล้วยอันนั้นมันสุกแล้วคือบ่ตัดค่ะ
มันแห้ว มันไม่ได้ตัด
มันเครือมันหักมาเลยสุก
สวัสดีจ้า หนุ่มน้อย คนร้อยเอ็ดบ่
แล้วสิบ่หนาวเนาะ
โห น่านอนจังเลยเนาะ ป้าทอง ป้าทองนอนซะก่อนไหมค่อยกลับวะ
ง่วงนอนหมดดิ โอ้ย มีมีป่าข้าวโพด
ง่วงนอน
มีอะไรด้วย
มีป่าข้าวโพดด้วย
โอ้ย มีแปลงใหญ่ด้วยนะ
แปลงใหญ่ด้วย อันนี้หมากแตงนะ นี่เป็นหรือยัง ไอ้ ถ้าเป็นจะชูมเบิ่งหน่วยมันนี่ ไหนอ่ะ
นั่นไงมะอึ
โอ้ มะอึคือฟักทองใช่ไหม
ฟักทองเลย
นี่ มะอึคือฟักทองนะคะ FC ค่ะ นี่เบิงเบิง
นี่เด้ลูกใหญ่ๆ นี่เห็นบ่นี่
ลูกละใหญ่อะ ไหน
ลูกใหญ่ๆ นะ เห็นไหมนะ
ว้าว ป้าทองมาดูดิ
ใหญ่
ไหน ไหน
โอ้โห อุ้ย มะอึมันนะนี่นะ นี่มะอึมัน ฟักทองแซ่บอร่อย
มาเบิ่งมะอึพี่น้องป้า
เปิด เปิด เปิด
เจ้าจะเอาแบบไหนยายจำลอง
อะไรคะ แล้วแต่จะมาเอาชุกๆ ดิบๆ ก็เอาโลด
พามาชมไร่มะเขือเทศนะคะ
นี่ค่ะ ฟักทองนะคะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นเขา ปลูกที่นี่ก็ได้ค่ะ ถูกไหม ถูกไหมคะ คุณยายเจ้าคะ โอ้โห อันนี้ขอเลขเลยเนี่ย ขอเลขเลย สุดยอด ต้นข่อย ต้นข่อยค่ะ
ถ้ามันออกจริงๆ เนี่ยโลเท่าไหร่คะ
เอ๊ะ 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 มดทำไมขบวะ ไม่สุกก็ไม่เป็นไร เราถ่ายเบิ่งซื่อๆ งามแท้ ป้า ดกอีหลีบาดเนี่ย โอ้โห
จักมื้อ
จักมื้อ จักมื้อเขาบอก จักมื้อ นี่นะ เกษตรนะคะ ต้นเขาต้องต้นใหญ่ๆ ยาวๆ เนาะ เก็บกี่รอบมันถึงจะอันนี้นะ ไม่ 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 เก็บกี่รอบคะ
เก็บรอบเดียว
เก็บรอบเดียว
อายุมันยืนเท่าไหร่ เป็นปีอยู่บ่เนี่ย
บ่แล้ว 3 เดือน
บ่
3 เดือน
ป๋า 3 เดือนเก็บคู่มื้อคู่มื้อ
3 เดือนเก็บคู่มื้อค่ะพี่น้อง
สองมื้อสามมื้อเดี๋ยวเอ้ย หนาวเด้อ มันไม่สุกเด้
บ่ เดี๋ยวค่อยขอปิดในเด้อหน่วยหนึ่ง นี่ค่ะ FC ค่ะ น่ารักจังเลย
ข้าวโพดเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกแซมนะ
ใจ
ปลูกแซมบักเขือเทศนะ
นี่ค่ะ หนึ่งหน่วยแล้วค่ะ หนึ่งหน่วยนะ
มันยังไม่สุกนะ
ยังไม่สุกก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้มาปิดไหม วันนี้ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดพันธุ์อะไรคะ โอ้ ข้าวเหนียวแบบสายน้ำผึ้งใช่ไหม โอ้ เออ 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 งามเนาะ
ชมเลยตามสบาย
เอ๊ะ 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 ว้าย มดแดงมันคือจะเกาะแต่คุณยายแท้วะ
คนงาม คนงาม คนงามมีแต่แนวอยากเกาะ
<laughs> มาสร้างฟ้า นี่ค่ะ ดกมากเลยค่ะ โอ้โห ดกเป็นดก เกษตรค่ะ เกษตรสมบูรณ์เนาะ โอ้ เขาเฮ็ดห้างแบบนี้เนาะ เขาเฮ็ดห้างแบบนี้เนาะ ถึงเป็นนะ เขาเฮ็ดห้างอะไรงามแล้วเนาะ ป๊าดโท้ พี่น้องเอ้ย หิบมาเบิ่งหน่อยค่ะ บ่เคยฮู้ บ่เคยเห็นว่าดกเป็นดกค่ะ พวงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ป๊าดติโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อู้ย พวงหนึ่ง พวงหนึ่งนะยาย อันนี้แห่งลึก ดูป้าทอง ดูป้าทอง ดูป้าทองเข้าไปเจาะลึกในป่ามะเขือเทศค่ะ ป้าทองดีใจค่ะ อันนี้มันก็สุกเหลืองแล้วเนี่ย สุกเหลืองแล้วเด้อ อันนี้นะสุกเหลืองแล้วเด้อ อันนี้ก็ได้สองหน่วยพอ แล้วเขาจะบอกว่า ปิดเอาโลดคุณยาย คักขนาดนั้น ฮะ ยุงขบ ดุเนาะอีนาย อันนี้แม่เยียะ โอ้ นี่ นี่ มะเขือหยังสาร มะเขือเทศ หน่วยนี้ต้องเอาไปปลูกที่บ้านนะ อุ้ย คือปิดยากแท้วะ แดงๆ เหี่ยวแล้ว อันนั้นคืออะไรอะ โอ้ มะเขือ มะเขือ มะเขือเหมือนกันเนาะ แต่คนละพันธุ์ป่ะเนี่ย เออ มะเขือเหมือนกัน แต่คนละพันธุ์ค่ะ อันนี้มะเขือหยังเนาะ โอ้ มะเขือราชินี นี่ค่ะ มะเขือราชินีนะคะ อันนี้นะ นี่ จริงค่ะเนี่ย นี่มะเขือราชินีจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ มะเขือราชินีค่ะ นี่เห็นไหม นี่คือมะเขือราชินีนะคะ FC ค่ะ นี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมะเขือราชินีค่ะ ถ้าเขาใส่ยานี่ยายเดชโมเน่เลยนะ มะเขือราชินีเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อยได้สามลูกไหม พอแล้วทำ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว รวมกับของเจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจ้าส่งข้าวเตางอยบ่
ส่งโรงงาน
โรงงานไหน อยู่บ้านนานี่ อ๋อ ใช่ค่ะ
โรงงานเหลืองเตางอยนะเจ๊
อันนี้บ่ ได้บ่
จะอยู่ให้ถั่วเป็ด เดี๋ยวเขาสิหาให้นี่
นี่ค่ะ สวนเพิ่นค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตะไคร้ให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบาย